สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ ใครที่มีกล้วยสุกทานไม่ทันนะคะ อย่าทิ้งอย่าทิ้งเด็ดขาดเลยค่ะ สุกแบบนี้ละค่ะ อร่อยกำลังดีเลยค่ะ วันนี้เรามาทำกล้วยตากแบบธรรมชาติกันนะคะ ที่สำคัญไม่ขึ้นราด้วยค่ะ เจ๊กุ้งใช้เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำสองลิตรนั่นเองค่ะ คนให้เกลือละลายเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ใครที่มีกล้วยสุกนี่แหละค่ะ อย่าทิ้งอย่าทิ้งเด็ดขาดเลยนะคะ ทำการปอกตามภาพนี้ได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เส้นใยที่ติดในกล้วยนี่แหละค่ะ เอาออกให้หมดเลยค่ะ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยน่าทานจริงๆนะคะ จากนั้นแช่ลงไปในน้ำเกลือได้เลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ วิธีนี้จะทำให้กล้วยตากของเราน่าทานนั่นเองค่ะ แช่ลงไปได้เลยค่ะ แช่ทิ้งไว้สิบนาทีค่ะ สิบนาทีก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ หลังจากผ่านไปสิบนาทีนะคะ เทน้ำเกลือออกได้เลยค่ะ วางพักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำเลยค่ะ สังเกตดูนะคะ กล้วยของเราฉ่ำน่าทานมากๆเลยค่ะ วางพักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ทำการตากกล้วยเลยค่ะ ผ่านไปหนึ่งวันแล้วนะคะ ถ้าใครแดดดีๆนะคะ สามวันก็ใช้ได้แล้วค่ะ วันนี้ขออนุญาตตากที่ห้าวันนะคะ เพราะว่าบ้านเจ๊กุ้งช่วงนี้แดดไม่ค่อยมีเลยค่ะ ผ่านไปสามวันหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ เมื่อครบห้าวันแล้วนะคะ หน้าตาสวยน่าทานมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ไม่ขึ้นราด้วยค่ะ ระหว่างวันนะคะ เมื่อเราตากเสร็จนะคะ ควรเก็บในถุงพลาสติกให้มิดชิดนะคะ แล้วค่อยนำไปตากในวันถัดๆไปนะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วล่ะค่ะ นำใส่กล่องพลาสติกนะคะ ปิดปากกล่องให้สนิทเลยค่ะ แล้วนำไปแช่ในตู้เย็นนะคะ สามารถเก็บได้นานถึงหกเดือนเลยค่ะ มีกล้วยสุกครั้งต่อไปนะคะ ทานไม่ทันลองทำดูนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ธรรมชาติที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ